สวัสดีครับผม มาเยี่ยมเจ้ายักษ์เชียงรายนะครับ เจ้าบัวขาวกับเมียครับนี่ อ้วนตุ๊บครับ ยามลดน้ำหนักครับผม วันนี้บรรยากาศดีๆครับ ในฟาร์ม ไม่มีแดดครับ วันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็อัดอาหารไว้ ให้หนูกินสัก100 โลก่อนนะครับ รอแดดดีๆก่อนค่อยอัดไว้เยอะๆนะครับ ก็อัดทำเองนะครับนะเป็นหญ้าหวานเรา ที่ตัดสดให้กินด้วยนะครับ นี่เขาก็อยู่อย่างเงี้ยครับกลางวันเขา นอนเกาะกลุ่มกันนะครับ เกาะกลุ่มกัน ทีแรกว่าวันนี้ว่าจะปรับปรุง หนูคอนโดชุดเก่านะครับ เพราะว่า ชุดแรกๆที่เริ่มทำเมื่อกับ2 ปีที่แล้วผม ทำ มันเป็น4 มิลครับ มันบางนะครับ พอมันโดนน้ำโดนอะไรนะมัน ยุ่ยง่ายครับก็เลยว่าจะเปลี่ยนเป็น6 มิลนะครับ ซื้อแผ่นมาเรียบร้อยแล้วนู่นแผ่นอยู่ข้างนอกนู่น ทำไม่ได้ครับว่าหนูคลอดลูกครับ ให้ร้านเช็คดูอ้าวหนูคลอดลูก ก็ต้องเลยระงับไว้ก่อนนะครับ อันนี้ช่วงหน้าฝนหน้าอะไรเนี่ยหนูจะออกลูกดีนะครับ ช่วงนี้เนาะ นะครับเพราะอากาศ เป็นใจเสียงฝนเป็นใจนะครับเนาะ หนูก็ เหมือนคนเอามานะ <laughs> อากาศร้อนนี่ไม่ค่อยชอบอะ ถ้าฝนตกอากาศเย็นๆเนี่ยโอ้โห เกาะกลุ่มกันเนี่ยครับนะครับ อันนี้เจ้าจากเชียงรายนะครับแม่2 ตัวนั้นลูกโทนครับ อันเดือนกว่า2 เดือนละนะมัน3 ขีดลงมั้งครับ <laughs> เก็บไว้ทำสายครับนะครับพัฒนาสายพันธุ์นะครับ นี่ไอตัวอ้วนๆเจ้าบัวขาวครับนะครับ ยังไม่ดูเล่นครับคนขอซื้อเยอะครับยังไม่ ก็เลยว่าไม่ปล่อยก็เอาไว้เขาไว้อยู่ด้วยกันเนี่ยครับนะครับ จนแก่จนเฒ่านะครับไม่ดูเล่นนะครับผม เมื่อก่อนตอน อายุ10 เดือน11 เดือนเขาหนัก2 กิโลนะครับตอนนี้เนาะ ก็ ลดน้ำหนักครับตอนนี้ว่าโล8โล9ตอนนี้นะครับ ไปดูเล่นนะครับผม บรรยากาศในฟาร์มนะครับ กำลังให้หลานปรับปรุงเรื่อยๆครับนะครับ ที่แรกให้แยกหนู แต่หนูคลอดลูกครับเลยทำอะไรไม่ได้นะครับ คลอดลูกเลยทำไม่ได้ อันนี้พามาดู เจ้ายักษ์ จากเชียงรายสายมือครับ เจอกับหนู เขาบอกเห็น เจ้าของเก่าเขาบอกว่า เป็นหนูพุกผสมหนูหวายนะครับ หนูป่านะครับ จากดอยนะครับ ตัวมันก็เลยสีแปลกๆนะครับ ต่างจากสีหนูพุกนะครับเนี่ยครับ หนูพุกซ้ายมือจะเป็น ออกสีดำๆแดงๆ หนูป่านี่จะออกเป็น สีออก เทาๆอะไรเงี้ยหน้ามันด่างๆหน่อยนะครับ <laughs> นะครับ หน้ามันด่างๆหน่อย นะครับหน้าเขาจะเป็นยังไงครับ ตัวหนึ่งรู้สึกตาไม่ดีนะครับ นะครับ เขาเลี้ยงวิจัยพัฒนาไปเรื่อยๆครับเนี่ยครับ ดูหน้าเขาไม่เหมือนหนูพุกนะครับนะครับ สีขนก็ไม่เหมือนนะครับ <laughs> เลี้ยงไปศึกษาดูเล่นครับคนจองเยอะครับแต่ว่าเอาไว้พัฒนาสายพันธุ์กัน ไว้ให้มันออกลูกออกหลานกันนะครับอันนี้เพิ่งได้ลงได้มันยังไม่ถึงเดือนนะครับ ครับ ตัวเขาเป็นสีเงี้ยนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วก็ที่สั่งจองพ่อแม่พันธุ์แล้วก็หนูเนื้อด้วยนะครับผม ก็ ฟาร์มเล็กๆบริการด้วยใจครับผมนะครับ มาดูงานได้ครับ มีไว้ให้ดูหลายรูปแบบนะครับ อันนี้ก็ทำแบบ ฟาร์มแบบ ยุคใหม่ครับ เน้นเศรษฐกิจแบบพอเพียงนะครับอันนี้ก็ปลูก ผักปลูกหญ้าหน้าฟาร์มนะครับผักบุ้งอะไรเงี้ยครับ เก็บเกี่ยว ปุ๋ยก็ปุ๋ยขี้หนูนะครับ ผมนะครับ นะครับทำ เลี้ยงแบบผสมผสานนะครับถึงเราขายพันธุ์ไม่ได้แล้วก็ ขายเนื้อเราก็ยังได้กำไรอยู่นะครับผมนะครับผม แต่ถ้าอัดแต่อาหารโปรตีนสูง ต้นทุนเราก็จะสูงตามนะครับ ถ้าเราขายพันธุ์ไม่ได้มันจะลำบากนะครับผม ก็ มาดูงานได้ฟรีครับ ไม่ซื้อไม่ว่ากันเนาะ เอาไปเป็นแนวทางก็ได้ครับผมนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้สวัสดีครับ